ชุดนี้นะครับ เอฟ ซี ทางบ้านครับเดินทางมาจากลาดพร้าวนะครับ วันนี้นะครับมีกรอบพระแบบนี้นะครับเพื่อนๆจิวเวลรี่นะครับเป็นงานดิบแบบนี้นะครับ ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับผมทำการหลอมให้ เอฟ ซี นะครับจะได้เงินกลับบ้านกี่บาทนะครับ เรามาหลอมไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆกรอบสามใบนี้นะครับหลอมด้วยไฟแรงนะครับหลอมไม่ข้นนะครับเปอร์เซ็นต์ได้แม่นยำนะครับเพื่อนๆน้ำหนักนะครับที่ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด นะครับเพื่อนๆทำการนะครับเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับด้วยเครื่องมาตรฐานสากลนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆก้อนนี้นะครับคุณอาน้ำหนักนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับจุดสามเจ็ดนะครับคูณเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้นะครับทองนะครับ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับคูณด้วยสูตรนะครับคูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นะครับคุณอา คูณน้ำหนักนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด นะครับ
จ้ะ
คุณอาจะได้เงินกลับบ้านนะครับ หกหมื่นสามพันสองร้อยสี่ บาทนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ อันนี้นะคุณอาหกหมื่นนะครับ หกหมื่นสามพันเศษสองร้อย สองร้อยยี่สิบครับคุณอา
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ